สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสที่จังหวัดระยองเขต 3 ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 10 กันยายน พศ 2566 ที่จะถึงนี้ และคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ลุยลงพื้นที่ช่วยหาเสียงอย่างต่อเนื่องมาตลอด และสำหรับวันที่ 5 กันยายนนี้ ก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณพิธาพอดี และมีแฟนคลับหลายๆ คนต่างก็นำของมามอบให้คุณพิธา และที่น่าฮือฮามากๆ ก็คงจะเป็นแอปเปิลที่ประชาชนนำมามอบให้กลางเวทีปราศรัยทำเอาคุณพิธาถึงกับเสียอาการเลยทีเดียว หลังหลุดปากพูดว่าแอปเต็มๆ ก่อนหน้าบอกว่าไม่มีนัยยะอะไร ผมโสดสนิทสิทธิ์สายนา และต่อมาในวันเดียวกัน ก็มีแฟนๆนำออมสินกระต่ายทองมามอบให้อีก งานนี้คุณพิธาอมยิ้มและหยิบกระต่ายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น กระต่ายน้อยน่ารักมากค่ะ ยิ้มทั้งคนรับและคนให้ ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ ยกอวดด้วยจ้า อย่างไรก็ไม่ดราม่ากันนะคะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่แฟนคลับอยากให้มีสีสันเท่านั้นเองจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ